นี่ นี่ย้ำคนนิดๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นมานะครับ ฟึบนะครับเนี่ยเห็นไหมติดแล้วนะครับติดแล้วนะครับ เวลาหมึกนะครับแทงบางคนหัดแทงใหม่ๆเฮ้ยไม่ติดว่ะเฮ้ยไม่ติดว่ะหมึกมันยังไม่ลอยนะครับรอให้หมึกมันลอยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ เจ็บปะ
เข็บเลย
นี่นะครับ นี่ ดอกไม้ได้แล้วนะครับเห็นไหม ดอกนี้ไม่ได้แทงนะครับดอกนี้ไม่แทงแต่สามดอกนี้แทงนะครับ ชัดไหมครับ อ่าทีนี้เราจะใส่สีแล้วก็ใส่แทงอีกสีหนึ่งทับไปได้เลยนะครับนี่นะฮะ
ต้องต้องต้องแทงดำก่อน
อ่าต้องแทงดำก่อนมันถึงจะมีมิติมีเงา อย่างนี้เข็มนี้ผมก็แทงตัวหนังสือได้นะครับเข็มนี้แทงตัวหนังสือได้เข็มเล็กมันดีอย่างแทงตัวหนังสือแทงขอบตา แทงเงาดอกไม้เล็กๆนะครับ อาจารย์แทงก็จะนั่งแทงเนี้ยอ่าเสาร์อาทิตย์นะมันหยุดก็จะรับจ้างกันเต็มไปหมด
เต็มละ
นั่งเรียงเรียงเรียงกันเลยนะครับอาจารย์ศักดิ์
ยิ่งเว้นโป่งๆเนี่ยเต็มไปหมด
อ่าเปิดร้านสักก็เรียกเปิดร้านสัก อ่าถ้ากลางคืนก็ขึ้นห้องไปตั้งแต่สี่โมงเย็น แทง
สองทุ่ม
อ่าถึงสองทุ่มสามทุ่มเขาก็เลิกนะครับเพราะสามทุ่มอ่ะแทงไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าทุกคนต้องลาบหมดคือนอนหมด
มานั่งไม่ได้ครับเกม
มันนั่งแทงเนี้ยเกมเลยนะครับโหโดอยู่คนเดียวเกม
หัวโด
นี่คือ เข็มสักแล้วก็การหากินสักข้างในการหากินสักข้างในเนี่ย หมึกเข้ามาไงครับอาจารย์
มันมาเข้าได้หลายวิธี
ฮะ
พวกถ้าเป็นเรือนจำเปิดก็พวกออกสารเซฟเข้ามามั่ง
อ่า
โยนกันมั่ง
โยนกันบ้าง
ขี่สิงกันมั่ง
โอ้ขี่สิงกันบ้างแต่ว่าหมึกสักกับสักนี่อยู่คู่คุกมาตลอดนะ
ใช่มากับรถของมั่ง
ใช่จะจะจะยุคไหนยุคไหนก็ต้องมี ทำไมมันเป็นอย่างนั้น
รถกองงานเนี้ย
มัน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 ทำไมมันต้องมีทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้น
มันคู่คุกมานานแล้ว
เออมันคู่คุกห้ามกันไม่ได้ก็เหมือนข้างนอกอะนะ ก็เหมือนข้างนอกอะ
เราก็ไม่รู้ว่าแต่มันมันเป็นมานานแล้ว
ใช่
คนมันดิ้นรน
เหมือนข้างนอกอะห้าม
หาวิธีเข้าจนได้อะ
ห้ามเล่นการพนันแต่มีไพ่ขายเซเว่น
หา หาวิธีเอาเข้ามันจนได้อะเก่ง
เออ แปลกไหมผมผมก็แปลกนะห้ามเล่นไพ่แต่มีไพ่ขายเซเว่น เอองงไหมงงแต่เล่นปุ๊บผิดเลย แต่ถ้าซื้อขายไม่ผิด
ไม่ผิดเขาไม่ผลิตเขาไม่ไปจับคนผลิต
ทำไมข้างในซื้อขายหมึกไม่ผิดบ้าง ผิดแต่ตอนสักเงี้ย ก็ก็ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะเพราะของอันนี้คือของคู่คุกเลย ทุกเรือนจำผมคิดว่ามี
มี
มีทุกเรือนจำนะครับทุกเรือนจำ อ่าโอเคเรื่องสักก็ใครอยากรู้อยากเห็นอะไรเรื่องการกับเกี่ยวกับการสักนะครับ ชีวิตวิถีของอาจารย์ชีวิตกับอาอาจารย์ไซลูกศิษย์เซียนอะไรเงี้ย <laughs> เม้นมาได้แล้วเราก็จะทำให้ดูนะครับ สักเป็นประหลวดเป็นยังไงอ่าแล้วก็มีอะไรบ้างอาจารย์น้องน้องหัวเข็ม
ใช่น้อง